กราบสวัสดีครับพี่น้องชาวโคกหนองนาของไทเฮานะครับพี่น้อง มื้อนี้ผู้ข้าขออนุญาตอัปเดตนะครับผม ฟ้าฝนชลทานตกมาอย่างหนักครับเมื่อคืนนี้ฮะ ครับ ทำให้คลองไส้ไก่เฮานี่เต็มไปด้วยน้ำเลยครับ ช่วงนี้ เต็มเปรี้ย พอน่าจะประมาณสัก 2 เมตรกว่าๆ เกือบ 3 เมตรนะครับผม คลองไส้ไก่เฮา แล้วก็ทำให้คลองไส้ไก่ที่ผมได้มาขุดรอบๆ บริเวณนี่นะครับผม เลาะๆ แถวๆ เลาะๆ ริมคลองไส้ไก่ใหญ่นะครับพี่น้อง อันนี้เป็นมินิคลองไส้ไก่นะครับผม ก็เริ่มตื้นเขิน มีการล้นนะครับ ล้นลงขอบนะครับ ไปบ่ถึงท่อนะครับผม โดยปกติแล้วนะครับผม ถ้าคลองไส้ไก่ มินิคลองไส้ไก่เราบ่มีการตื้น โดยการพังทลายของหน้าดินลงมานะครับผม เนี่ยนะครับผม พังทลายลงมา ก็เฮ็ดให้ตื้นเขินนะครับพี่น้อง ตื้นเขินแล้วก็มีการล้นเลาะริมตลิ่ง สาดลงริมตลิ่งของคลองไส้ไก่เฮา ก็เฮ็ดให้คลองไส้ไก่เฮาเนี่ยเกิดพังทลายเป็นร่องเป็นรอยนะครับพี่น้อง แต่ว่าถ้าคอนโทรลน้ำตามคลองไส้ไก่นี่ได้ก็ทำให้ลดการพังทลายของหน้าดินเลาะริมคลองไส้ไก่ เฮ็ดให้คลองไส้ไก่ใหญ่เฮาบ่พังทลายนะครับ ซอยได้หลายอยู่นะครับพี่น้อง มื้อนี้ผู้ข้ากะเลยมาดูแล เพื่อที่สิขุดลอกคลองไส้ไก่ มินิคลองไส้ไก่นี่แหละครับพี่น้อง ที่ตื้นเขินนะครับ ที่การพังทลายของหน้าดิน เพิ่นพังทลายลงมานี่ครับพี่น้อง พังทลายมาจากข้างบนนี่ครับ พังทลายลงมาแล้วก็ทำให้มินิคลองไส้ไก่ของพวกเราเนี่ยตื้นเขินนะครับ สำหรับพี่น้องชาวโคกหนองนา อันนี้ผมมาแชร์ประสบการณ์จากหน้างานจริงมาให้พี่น้องช่วยกันพิจารณานะครับผม ถูกผิดประการใดโปรดให้ความเมตตา ช่วยกรุณาแนะนำด้วยนะครับ สำหรับท่านผู้รู้นะครับผม วันนี้ก็มาดูแลพื้นที่ที่มีการเซาะพังทลายนะครับ เป็นบางส่วนบางจุดนะครับ เพราะว่าคลองไส้ไก่เราเกิดความตื้นเขินนะครับ พี่น้องเนี่ยฮะ เซาะลงมา อันนี้ผู้ข้ากะต้องมาถมนะครับ ไอ้ตรงไหนที่มันเซาะลงมา เฮากะมาถม ถมบ่ให้เป็นร่องรอยนะครับผม และเพื่อที่สิบ่ให้มันมาตื้นเขิน ตรงมินิคลองไส้ไก่เรานี่แหละครับผมมินิคลองไส้ไก่ นะครับผม ถ้ามันตื้น นะครับ ทรายมันพังลงมานะครับผมก็เฮ็ดให้ตรงนี้แหละครับผมเกิดเป็นร่องเป็นรอยนะครับผมน้ำไหล ลงที่คลองไส้ไก่ ใหญ่เฮานะครับมินิคลองไส้ไก่เราไม่สามารถที่จะ นำมวลน้ำที่ไหลลงมานี่มาให้ลงท่อตรงนี้นะครับผม เนี่ยนะครับผม ถ้าโดยปกติแล้ว ถ้า คลองไส้ไก่น้อยเฮา ไหลสะดวกนะครับผมกสิซอยได้หลายเนาะพี่น้อง อันนี้ผู้ขากะมาแชร์ หนางาน จากหนางานของแท้ของจริงนะครับ มาสู่พี่สู่น้อง เบิ่งกันนะครับพี่น้อง นี่แหละผู้ขาก็ได้ มาขุดมินิคลองไส้ไก่อยู่ริมคลองไส้ไก่นี่แหละครับผม ทำเป็นคลองไส้ไก่เล็กๆไว้นะครับพี่น้อง มื้อนี้ ก็เลยมาตรวจสอบเบิ้งนะครับ ปรากฏว่าบางช่วงบางตอน นะครับก็เกิดความตื้นเขินเพราะว่า น้ำเพิ่นเซาะลงมาจากข้างบนนะครับผม มาเฮ็ดให้คลองไส้ไก่ น้อยของเฮานะครับตื้นเขิน นะครับเฮาก็ต้องคอยมาคอยดูแลเด้อพี่น้อง สำหรับพี่น้องผู้ที่ เฮ็ดโคกหนองนานะครับผมกระสันกา ถ้าเฮาบ่มาคอยดูแลนะครับพี่น้องก็สิเฮ็ดให้คลองไส้ไก่เฮานี่ เกิดพังทลายได้นะครับพี่น้องผู้ขาก็เฮ็ด ตามประสานะครับผมตามแห้ง ตาม กำลังที่เฮ็ดได้นะครับพี่น้อง กะมินิคลองไส้ไก่นี่ก็สามารถลด การพังทลายของ คลองไส้ไก่ใหญ่เราได้พอสมควรนะครับผม ถ้าหากไม่มีการตื้นเขินนั้นก็ทำให้ บริเวณคลองไส้ไก่เราเนี้ย จะไม่มีร่องรอย มากเท่าไหร่นะครับก็ช่วยลดได้ พอสมควร นะฮะวันนี้ก็เลย มาจัดการ ดูแล มินิคลองไส้ไก่นะครับหม่องใดที่มัน ล้นนะครับหรือมันขาดจังใดเฮากะ นำจอบของเฮาเนี่ยแหละครับมากดมากลนนะครับ กลไม้นะครับเพื่อสิล่อง เฮ็ดล่องน้ำให้ไหลได้สะดวกนะครับพี่น้องมื้อนี้ผู้ขากะมาดูแล มินิคลองไส้ไก่กับส่วนที่มันเสาะพังนะครับเดี๋ยวสักครู่สิพาพี่น้องไปเบิ้งอีก จุดหนึ่งนะครับผมที่มีการพังทลายหลายซะเหลือเกินนะครับ อีกสักครู่นะครับพี่น้องสิพาพี่น้องไปเบิ้งนะครับผมเกิดนี่ฟ้าฝนชลทานก็ตกลงมาอย่างหนักครับพี่น้อง น้ำก็รู้สึกว่าเกือบสิเต็มสระแล้วครับพี่น้องสระภูขานี่เลิกประมาณ ตรงสะดือรวมทั้งตรงสะดือน้ำนะครับผมลึกประมาณ 6 เมตร ตอนนี้ก็เหลือน่าจะประมาณเมตรกว่าๆก็จะเต็มแล้วนะครับ อันนี้คือสระที่2นะครับผม ฟ้าฝนชลทานตกมาครับพี่น้อง ต้นไม้บ่ว่าสิเป็นไม้ป่าแล้วก็ มะขามเทศนะครับ อันนี้พันธุ์ เพชรโนนไทยนะครับก็รู้สึกว่าสวยงามขึ้น ครับ แตกยอดออกมาอย่างสวยงามเลยครับพี่น้อง การที่มีฟ้าฝนลงมากก็ซอยเฮาได้หลายเติบนะครับโดยเฮาบ่ได้ มายุ่งยากกับการดูแลน้ำนะครับเพราะว่าผู้ขาบ่ทันได้ว่าง น้ำบ่ทันได้ว่างระบบน้ำนะครับพี่น้องก็อาศัย ระบบน้ำจากธรรมชาตินะครับ เพื่อที่สิมาล่อเลี้ยงต้นไม้ที่ปลูกไว้นะครับผม ตอนนี้ก็ต้นกล้วยที่ปลูกไว้เพื่อ ปรับสภาพดินนะฮะ กล้วยน้ำว้าของไทเฮานี่แหละครับผมของบ้านๆเฮานี่แหละครับ ก็สวยงามขึ้นครับผมพอฟ้าพอฝนขึ้นมาก็แตก นอกันแซวสะขึ้นมาเลยครับพี่น้อง ตอนแรกตอนที่แรงๆอยู่นะครับเพิ่นแห้ง แห้งจนผู้ขาคิดว่าคือสิบ่รอดนะครับนี่ครับต่อของเพิ่นนะครับ คิดว่าคือสิบ่รอด คิดว่าสิเอามา สามไม้ เอาไปเอามาครับพี่น้อง พอฟ้าฝนมาแตกกันมานึ่งพึ่งพืชออกมาสะซ่ายใหญ่ยาง <laughs> ภาษาบ้านเฮานะครับพี่น้องแตกออกสะซ่ายใหญ่ยางเลยครับพี่น้องนี่ฮะ เบิ่งดูครับผม ต้นกล้วยที่ปลูกไว้นะครับผม บ่ว่าสิเป็น ต้นไม้ นะครับ ไม้ป่าอันนี้ก็เป็น มะขามเทศพันธุ์เพชรนนไทยที่ พ่อถือฟ้าถือฝนลงมาแล้วผู้ขา ได้ใส่ปุ๋ย หมักจุลินทรีย์ EM ไว้ ทุกต้นนะครับผมบ่ว่าสิเป็นต้นกล้วย หรือว่าไม้ ยางนะครับผมต้นยาง ที่เฮาปลูกไว้นะครับพี่น้องเลาะๆแถวๆริมขอบสระนี่แหละครับพี่น้อง แถวๆนี่ฮะก็รู้สึกว่าสวยงามขึ้นมาแบบท่านตาเห็นเลยนะครับพี่น้อง นะฮะ ก็รู้สึกว่า สวยงามขึ้นนะครับถือฟ้าถือฝนมาครับผมเบิ่งดูครับผม เพิ่นสวยงามพอสมควรอยู่เด้พี่น้อง แตกยอดกันออกมาแบบ คิดดูจนคิดเบิ่งจน แมงจีนูนที่เคยมากินดูๆนะครับพี่น้องตอนที่แรงๆนะครับกินตอนนี้เริ่มกินบ่ทันนะครับพี่น้อง เพราะว่าใบมันเริ่มออกมา หลายต่อหลายสะแทกเพิ่นก็กินน้ำบ่ทันครับพี่น้อง ผู้ขากะ เกิด กำลังใจขึ้นมาหลายพอสมควรช่วงแรกๆนั้นคิดว่า โอ้ย มันสิรอดบ่น้อ มันสิรอดบ่น้อ เป็นสภาพแบบนี้นะครับผม เอาไปเอามาพอเจอฟ้าฝนชลทานเข้ามาคักๆ กะโอเคเลยครับผม ช่วงนี้ครับ อันนี้คือหลุมขนมครกที่ผู้ข้าได้ขุดไว้นะครับพี่น้อง เป็นจุดเป็นจุดนะครับผม เป็นจุดไว้ เป็นจุดไว้นะครับ ในพื้นที่นี่ก็ซอยได้หลายครับ เก็บความชื้นไว้ให้เฮาได้ดีนะครับพี่น้อง สำหรับพี่น้องชาวโคกหนองนา คันหามีเหื่อมีแฮงเฮ็ดได้ ก็ถือว่าเป็นผลดีนะครับผมพี่น้อง คันเฮ็ด มีผู้ใดมีแฮงหลายก็เฮ็ดไว้หลายๆ หลุมก็ดีนะครับพี่น้อง นี่แหละครับ แถวๆ ย่านนี้แหละครับที่คลองไส้ไก่ มินิคลองไส้ไก่ของเรานะครับ ที่ผู้ข้าเฮ็ดไว้ ก็วางระบบท่อน้ำลงเพื่อที่ลดการพังทลายของริมคลองไส้ไก่เฮานะครับพี่น้องนะครับ ก็รู้สึกว่าซอยได้หลายนะครับผม พอดีเมื่อคืนนี่ฝนตกหนักอย่างหนักนะครับพี่น้อง ก็เฮ็ดให้จากบริเวณเนินนี่นะครับผม เกิดการพังทลาย ผู้ข้าเช้านี่มาก็เลยมาแก้ไขนะครับผม มาขุดนะครับพี่น้อง พากัน ผู้ข้าก็มาทำการขุด ขุดลอกไอ้ส่วนที่เพิ่นพังลงไปใส่มินิคลองไส้ไก่เฮานะครับผม ให้เพิ่น น้ำเพิ่นแล่นได้สะดวกคือเก่านะครับผม เพราะว่าคันซั้นนะครับ การพังคงสิพังหลายกว่านี้นะครับพี่น้อง แต่ข้างบนนี่กะพังกันพอสมควรอยู่เด้พี่น้อง ผู้ข้าก็ต้องมาถมไอ้ส่วนที่เพิ่นกัดเซาะลงไปนะครับพี่น้อง นี่นะครับผม พี่น้องชาวโคกหนองนาก็ต้องระวังนะครับ กับเรื่องการพังทลายของดินที่เพิ่นพังลงไป ที่สิทำให้คลองไส้ไก่เฮานะครับ เกิดการถล่มลงแล้วครับพี่น้อง แต่ของผู้ข้าก็พยายามสิรักษามินิคลองไส้ไก่ไว้นะครับพี่น้อง ทุกทางนะครับผม บ่ว่าสิเป็นทางพุ้นเนาะ พุ้นนะฮะ ก็มีมินิคลองไส้ไก่รอบด้าน วางท่อเป็นระยะระยะนะครับพี่น้องนะครับ อันนี้ผู้ข้าก็เฮ็ดตามประสานะพี่น้อง ถืกบ่ผิดก็ซอยกันพิจารณาเอาเองนะครับพี่น้อง นี่แหละฮะ ก็เลยนำมาแชร์จากพื้นที่จริงสู่พี่สู่น้องฟังนะครับพี่น้อง สำหรับผู้ที่เฮ็ดโคกหนองนานะครับผม หน้าฝนนี่เป็นอีหยังที่รักษายากมากครับพี่น้อง ผู้ข้าก็รู้สึกเมื่อย ถึงกับเมื่อยมากพุ้นละครับผม ในการที่ว่าสิรักษา บ่ให้สาเฮาเกิดการพังทลายและก็ริมคลองไส้ไก่ของเฮาสิบ่มีการพังทลายเฮ็ดจังไดเนาะสิรักษาไว้ได้เนาะซั่นดอก ผู้ขาก็เฮ็ดตามประสาเนาะพี่น้องนี่แหละครับโดยการทำมินิคลองไส้ไก่นะครับผม ไอ้สำหรับท่อที่เห็นอยู่นี่นะครับพี่น้องผู้ขาก็ control น้ำลงมาจากเนี่ยฮะเนินนะครับผมเป็นเนินเนาะ ผู้ขาก็ พยายาม control น้ำเพิ่นให้มาลงหม่องนี้นะครับผม มาลงนี่พยายามมานี่นะครับผม ก็ไหลโตนตูมลงคลองไส้ไก่พุ่นล่ะครับผม เพื่อเพิ่นสิบ่ได้ลาดลงแถวๆบริเวณนี้นะครับผม ซึ่งเป็นเรื่องที่ยากซะเหลือเกินนะครับสำหรับการ control น้ำนะครับ อันนี้ ผู้ขาก็เลยนำ หน้างานจริงๆนะครับมาแชร์ประสบการณ์สู่พี่สู่น้องฟังนะครับ อันนี้เป็นสระ ลูกที่หนึ่งของผู้ขานะครับพี่น้อง เนี่ยฮะ สระลูกที่หนึ่งของผู้ขากะ น้ำก็รู้สึกว่าเยอะหลายพอสมควรนะครับผม รอบๆสระนี่ผู้ขากะ ไอ้ส่วนนี่ ปู ห่มเฟืองได้นะครับพี่น้องเลาะๆสานี่ห่มเฟืองได้ ก็เลย บ่ได้เฮ็ด มินิคลองไส้ไก่นะครับผม กะซอยได้หลาย พอสมควรนะครับพี่น้องซอยได้หลายพอสมควรเติบนะครับ การห่มฟางเลาะริมขอบสระนะครับเพื่อชะลอการไหลของน้ำนี่ คันผู้ใดห่มฟางได้ดีมากๆเด้อพี่น้องสิบอกให้ครับผม คันห่มฟางได้นะครับ หน้าดินเฮาก็สิบ่พังทลายนะครับ ลดการ พังทลายของ ริมขอบสระได้พอสมควรนะครับพี่น้องเนี่ยนะฮะ มื้อนี้ก็ขออนุญาตแชร์ประสบการณ์สู่พี่สู่น้องฟังซ้ำนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะโอกาสหน้าผู้ขาก็จังค่อยสิ มานำเสนอ สู่พี่สู่น้องฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับกราบขอบพระคุณหลายๆครับพี่น้องสวัสดีครับ